จ้ารอแป๊บนะลูกค้า รอแป๊บหนึ่ง ครับสองถุงรอนะครับ เวลาส่งชุดนะครับสาระคุณพระหู ในช่วงของสองสามนะฮะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ในปีการเติม นะครับแล้วก็ถึงพระแม่ธรณีโมโหนะครับ ท่านจะมาขอพรเป็นประจำ
สวัสดีครับผมนัท KiNG Street Food นะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดวัดไผ่เงินนะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับ คิวเป็นร้อยทุกคน อ่าคิวเป็นร้อยบอกเลยว่าแซ่บๆกันอ่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าอ๋อแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็รบกวนกดติดตามผมด้วยนะครับ นี่ครับให้ดู โอ้โห แน่นๆเลยครับทุกคน อ่ะไปรับชมกันเลย
ครับ ท่านจะเดินไปตู้นะครับ
แยกนะใส่อีกชุดไปเลย แยกแยกชุด
ก็จะเห็นองค์พระพิฆเนศ
ใส่น้ำไปเลย แยกน้ำแยกน้ำ
เรื่องของจากหนังสือและท่าน
นี่ขายอะไรครับเนี่ย โอ้ยำเหรอครับ
เรื่อง
คนเยอะมากเลยพี่
บอลสำเร็จ นะครับ แล้วก็
แน่นอนจริงๆคนเยอะจริงๆครับ
สักการะนะครับของวัดก็อยู่ด้านล่างเลยนะ
ล้อมร้านเลยนะ
เดินไปก็เห็นนะที่จ๋าเจ้าหน้าที่รอให้บริการอยู่นั่นเอง นะ
ขายยังไงครับเนี่ย ตัวละยี่สิบเหรอพี่
โต๊ะสีแดงนะครับแล้วก็
อืมคิดค่ายำไหมครับ
ปุ่ม สีชมพูจ้ะ
อ๋อ คิดแต่ค่าปูอย่างเดียว
นะครับผมที่การสักการะขอพร
เห็นมีลวกด้วยแบบสุกด้วยใช่ไหมพี่
บ้านเลย สัปดาห์นี้ที่ผ่านมา ผมต้องขอขอบคุณนะ
มีอะไรบ้างพี่มีปูมีกุ้ง
คุณว่า ไม่ทะเลอยู่ในทะเลและนี่
มีหอย
ของพ่อ
อืม
สักการะสิ่งที่นี่คุณโย
หอยดอง ถึงขั้นทำไม่ทันกันเลยนะครับ
ในทะเลอยู่ในทะเลนะครับ
ลูกค้ารอแบบ เยอะมากเต็มหน้าร้านเลยทุกคน
แล้วก็ตามด้วยเหล่าซุปตา ขอว่าคุณวุ้นเส้นคุณป้างอนกีฬา ครับได้มาแจกข้าวสารจำนวนห้ากิโล เป็นจำนวนมากพอสมควร
แน่นๆเลย
ก็ขออนุโมทนากับเหล่า
คือสองร้อยนี่ถุงเบ้อเร่อเลยบอกเลยทุกตัวละยี่สิบเนี่ยสองร้อยนี่น่าจะถุงเบ้อเร่อเลยแหละ
ดาราด้วย ขอให้ ปังปังเฮงๆทุกท่านนะ นักร้องในจังหวัดที่อยู่ข้างผมนี้ คุณผู้ คุณขวัญใจ หัวใจมีสี่นะครับ ในส่วนสี เป็นสิ่งที่เราหัวใจให้หัวใจมีสี่ ระบบของคนเยอะนะ
ใหญ่เนี่ย
แล้วก็
ถุงที่พี่ทำอยู่เขาเท่าไหร่คะน่ะ
ของ
อ๋อ สองร้อยนะพี่ประมาณ ประมาณสองร้อย
ไม่ช่วยนะครับผมว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ นะผมระวังนะแล้วก็ เป็นปัจจัย เป็นที่ดีแน่นอนนะ นะครับ
เดี๋ยวผมมาเอานะครับ
สร้างพุทธาโลโภโลกไฟของพระเจ้านี้
ไม่เอา
ลบ
เอาลวกด้วยค่ะ
ทุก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 
แยกน้ำย
ทุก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 ท่านแม่เอาเองออกทุกวันทุก
ที่เห็นตรงหน้านี่ก็
ผมก็ขอขอบคุณ
ไม่มีที่วางจริง <laughs> ของจริงของจริง
นะ ขอขอบคุณทางพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยนะครับนะ
ไอ้นี่กะละมังว่างไหมคะ
คุณลูกค้าครับวันนี้
วิธีซื้อร้านนี้ก็คือมาถึงก็ขอกะละมังนะครับ
ผม
แล้วก็คีบสิ่งที่อยากได้
มีทุกสิ่ง
แล้วก็ส่งไปให้พี่เขายำ
ในตัว ก็ยังพอมีนะ
อ่า
เออก็อาจจะตัวพักไก่หรืออะไรประมาณนี้ตุรกี
พี่คนนึงก็จะเป็นคนตัดนะครับตัดปูเนาะ
นะครับ เออเออตัวพักไก่ตุรกี ผู้ถูกไม่ใช่จากประเทศเกาหลีนะเมื่อกี้ ผมเดินออกมาแล้วก็จะพอมีบ้างแต่ดู